เห็นเนาะ
อ่อนเนี่ยหน่อไม้ไฟใหม่
เก่งนึงก็ได้ครับ
พูดแล้ว
หนึ่งกระเป๊ะ
อันนี้ อืมเด็
มันหน่อยเด้อ
เต็มคือเก่าเต็มสองเป้คือเก่า
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มามาต่อกัน ได้เป้หนึ่งแล้วเอาไปไว้ละ
ไว้รถละ
พักกินน้ำกินท่าแบบนี้ มา ต่อสุมหน่อไม้ไผ่บ้านสติ๊กเห็นหน่อหนึ่งบ่าวเคนผู้เปิดไว้ถ่าบ่าวเคนเลย หอที่เราจงไว้รอบก่อนค่ะบ่ยังแล้วจ้ะนี่ดิ เพิ่นมาเอาละ ก็บอกว่ากันเนาะหาอยู่หากินทันได้ทันเอาเฮาเว้นยังน้อยเพิ่นมาจังหวะมันใหญ่ เพิ่นก็เอาพี่ ไปต่อไป ไผ่บ้านเด้อจ้ะอันนี้ บ้านสติ๊กเรียกไผ่บ้านแต่บ้านพี่น้องเรียกไผ่หยังบอลู่ ชุบ
ลึกก็ได้มีปลายหน่อยน้อยหน่อยน้อย
โอ้ อยากซับอันนั้นพันมีสองหน่อมันยังน้อยหน่อยนึงเนาะ งัดงัดขึ้นบนอึ๊บอึ๊บแบบนั้นแหละ
ละ
เดี๋ยวโอ้มันถึงหนีบบ่เป็นเป็นเป็น
มันถึกหนีบ แบน
หน่อนึงนะพี่น้องเขียนพี่น้องเบิ่งด้วยนะ
นี่ดิปลายมันไปใหญ่อันนั้น ทำให้มันใหญ่ นี่
เนาะ
ขาว
ถมไว้ถมไว้ โอ้หน่อบักใหญ่เลยเนาะ
ๆ
หน่อน้อยๆเดี๋ยวบ่มีบ่
บ่เห็นคือจะหนอนสูง รอดแต่รอบก่อน หนอนนั่ง
สูงเลยหน่อกะ มุมนี้ ว้า สะใจมากเสียงหัก เป็นหน่อใหญ่ๆอีกแล้วผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกเคสาวติ๊กนำเนเด้อจ้า อย่าเบื่อกันเด้อหาหน่อไม้รัวๆเลย เสียงก็คมคักคันเดียวบ่เคนบ่แม่นบ่ฮะ เขียงยุ่มใบไผ่ค่ะ โอ้ยบ่แม่น สามหน่อ บ่อยู่แค่สามดอกเลาะไปเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆอึ๊บอยู่ก็พี่ทางไปเฮาผู้ โหดมาเห็นแบบนี้ยืนบ่ได้เด้อคานอย่างเดียว
ข้างหลังนอนนั่น
สิได ติดบ่เห็นเดี๋ยว เนาะ
ดินน้ำ
เห็นใบตาบ่
ไปไป
ใช่ ยังบ่เห็น โอ้ถูก ตกน้ำเด้ ชุบ โอ้โหอีหลี
นอนนั่งนอนใหญ่
นั่นเนาะ
ดินน้ำ
โอ้พี่น้องเห็นบ่ตึกบ่ได้เห็นเด้ มันมืดเด้ จนบ่เคนซี่พุ่นแหละ บักใหญ่เนาะหนอนนี่ก็เนาะ เบิ่ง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 ไข่ โหดขนาดเลยเนาะ
เออ หน่อใหญ่
ใหญ่อีหลี
สูงหมดเลยใส่
เอาบ่เข้าแล้วก็สิบ่มีคนเข้าบ่ดอนนี่ฮะ มันอะไรมันบ่ได้หันนะมันอยู่ริมทุ่งนา อึ๊บ อึ๊บ เหมือนอยู่ ทางเข้า เอาน้อยๆนี่ สับยักแมงบ่
อืม อ๋อนะ มันซับเนี้ย
นี่แหละทางนี้ส่องค่ะ โอเค ส่องเบิ่งส่องค่ะดู มีบ่เออ
ถ้าเส้นเบิ่งแล้วนะ
บ่มีบ่
เดี๋ยวมาเมื่อกี้
<laughs> ก้มส่องเบิ่ง ที่มันก็ เป็นหน่อบินเลย หน่อบินบางทีมันแนมยากถ้ามันบ่แดงเนาะบ่เคน
อืมมันสูงมันบ่เห็น
อืมมันจะเป็นเขียวๆเนียนเข้ากับ กอไผ่เลย อ่ะพี่น้องส่องซอยกันผู้ใดเห็นแล้วบอกหน่อยเด้อ มามา หน่อพี่บอกเคนเปิดไว้บะ
แม่ ตามมด
เหนียงนำ ดสวยมากโหหน่อลายทำท่ายเลย ตกน้ำได้จังเลยเนาะ นี่ไม่หน่อสูง เนมเนมเนมช่วยกันพี่น้อง โอ้บอกเคนคานไปทางพุ่นละ คานแบบนี้เลยได้พี่น้องโหดอีหลีได้ เพื่อสิได้ ยอมรับเลยว่าหาหน่อไม้นี่ เจอแน่
เจอหน่อนึง
ซับออกมาเลย สติ๊กค่ะโยนหน่อไม้ออกนี่แหละนี่ ทางออก แนวใส่เขาอยู่พูออกมา มุมเดียวได้นี่ หลายขนาด กินฮักปัวปัวอยู่ เดี๋ยวสติ๊กไปรัดทางพุ่นเด้อ ถ้ามีถ้าบ่มีก็ไปกอใหม่เรื่อยๆเลย มันโหดอีหลีมุมนี่ คานไปเลยผู้ มีบ่
อืม
จักหน่อ
หน่อเดียว
สูงเลยไหมเนี่ย ถ่ายได้บ่สติ๊กสิไปทางพุ่น
มันอยู่ในกอเนี่ยแหละ
เอาเลยสละมันถ่ายยากอะฮักเอาโลดบ่เคนกะ หากอที่มันถ่ายง่ายๆให้พี่น้องเบิ่งพุ่นละ บอกเคนอยู่นี่
เด้อ
โยนลงมาเลย
สองหน่อ
สองหน่อ หน่อในกอแม่นบ่นี่
อือ
อันนี้มีเสียงฮักอยู่อันนี้กูอะโลด
เออ
<laughs> เสียงห้องออกออก หนามเกี่ยวพี่น้องจ๋า หนามคมๆเอา ชุบ มันรักบอกเคนอยู่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ บอกเคนจะโผล่มามุมนี้บ้านี่ โอ้ยทางมานี่ โหด โหดมากด้วย ไม่ได้โหดธรรมดาสติ๊กหันแทบสิบหลุมตูไปได้นี่ นี่ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความโหดของการหาหน่อไม้ แต่เรื่องจริง ประมาณนี้แต่เวลาเขาถ่ายเขาอาจจะถ่ายแต่ตอน เจอเลยแบบนี้ แต่ก่อนหน้าเขามุดเขาคานแบบนี้เด้อ พาลงไปตกน้ำเด้อ ก่อนนี้เดมีบ่ เบิ่งซอยบ่เคนก็รอบก่อนได้หน่อบากใหญ่ผู้ได้บ่นะชันๆค่ะ บ่เคนก็ไปซับเอา คนก็สิตกน้ำแน่ไปสังแน่ แต่ก็ออนซอนมันใหญ่ได้รอบก่อนเราเห็นน้ำบ่เคนเนาะอยู่ฮะ
อืม
บ่เห็นรอบนี้
อื้อหือ
อือหือ
หน่อยใหญ่ขนาด
ใหญ่อีหลี
กำหุ่มเลย
นี่แน่ บ่เห็นบ่ นี่ดิบ่เห็นเป็นนูนๆนี่เสียบๆอยู่ทางนี้ กอมันใหญ่มันก็ใหญ่นำหน่อ เออแถวนั้นละ บ่จริง
อ้าวนี่
ฮะ
คนเอาหลายก็ฟากคนละ
เนาะ หองเอาเขาบอก
มีหน่อยนึง
อันนี้
ข้างในเขา
<laughs> ตาดีเนาะ จะได้มุดเลย ทับแก่พูดบอก ขึ้นมาอีกก็ได้
มันติดต่อพอดีเลย
บอก
ตัวอ่อนๆครับ
จังหวะมันบ่ได้เนาะ
มันขาดแล้ว
เออ
ดี
ดูดิ บากใหญ่ โอ้สะใจแต่ละหนอก
แบบนี้
มามาเนี่ย เห็นดอกบัวพี่น้องจ้ะ
พยายามใส่
<laughs>
พยายามใส่ เห็นไหม พระเจ้ามา พอไปนะ
ปลา ตัวบักใหญ่เนาะ
เขาแขน
เออ
มันบืนมันที่เข้ามานี่แหละ
อืม
มาเอาได้
มันตายได้ติ
ตายได้
นี่จะเอาดอกบัวมาปลูกนำนี่น้อยนี่ก็แม่นเลยนี่เนาะบอกคิดนี่นะ แบบนี้เนาะ
นี่
ใส่กระถาง ต้นใหญ่ก็ใหญ่เด้อพี่น้องพวกเห็นไหมพวก สีขาว
ใส่อ่างเนาะ
อืม จกเอา
นี่เนาะได้หัวอยู่เนาะ
อืม แงะได้หัวอยู่เอาอีก เอาไปว่าใส่น้ำโบเฮา โบปลาเฮา
โอ้ กินต้มปลาข้อได้
เสียม
ในเมืองเขาเจ้าขายที่ใส่กระถางที่พันเนี่ยแหละเนาะ
อันนี้แหละ
สีขาวๆ
เบี้ยน้อยๆมันหลายหลายตัว
อืมหลาย อืม
นี่
พอ
สองต้นแล้ว
เห็นไหม อืม
นี่น้ำเอาอีกวะอันน่ะเอาต้นนั่นน่ะ
มันไปถึงมันลึก
บอกนี่น้อยแบบนี้ดิมันน้อยพุ่นเนาะเนี่ยมันบ่รอด น้องเห็นปะนี่ มันมันมันไม่ได้เกิดน้ำหัวได้แบบนี้บอกแค่มันเกิดน้ำหยังนี่ นี่ดินี่แบบนี้
หมากมันลอยมาปะ
นี่ดิ นั่นน่ะ น้อยแบบนั้นน่ะเอออันนั้นน่ะพอเข้าใจว่าเป็นหัวแต่อันนี้น้อยนี่นะ ไปเอากะเลาะออกเมื่อจ้ะหน่อไม้ก็สิเต็มเป้แล้วแหละ ได้ดอกบัวได้หน่อไม้พร้อม สิออกไปหารถแล้วพี่น้อง มาเห็นหน่อไม้ไฟไหม้ ในคันนาเพิ่น แม่
ลึกเนาะ
พิลึกแท้นี่
นี่เดี๋ยวเพิ่นแต่งไว้เผาไว้ถือฝนก็จะเป็นแบบนี้นะ
เพิ่นสิกำจัดมันหนละ
นี่
อะกำจัดในเพิ่นด้วยบ่เคส
ได้กินได้แบบนี้ เห็นเนาะ
อ่อนเนี่ยหน่อไม้ไฟไหม้
เก่งนึงก็ได้ครับ
พูดแล้ว วางก่อนวางก่อน แกงนึ่งอีหลี เพิ่นสิเผาจากคะนาเพิ่น
แห้งแล้ว
ไป ไปเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้โอเคนะออก โอเคนะเป้มาไว้แล้วแหละมัน เกะกะ เราติ้งหางยางส่องเบิ่งโกนั้น โอเคมาตัดไม้ไปคัดไอ อันนี้นำโอ้รอบก่อนเป็นหน่อเลยได้นี่ถึกเผา
ไปกิน
อืม ไปเบิ่งกัน เต็มเป้อยู่บ่ อย่างนี้บ่เคนหูหนูบ่
จริงจ้ะ
ไงกบ
จริงจ้ะสวย
เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตกเนาะ
เดี๋ยวตก
มีแต่ลมมาโอ้ยนึกว่าจะเอาให้มือเสาให้อีกให้น้ำนองเต็มทุ่งนามือแรกมันมันไอ้นั่นอยู่แต่ว่ามันดูดแห้งมาเลยดินค่ะ
เออแห้งมาเลย
มือแรกค่ะน้ำขังอยู่พี่น้อง กลางเวนค่ะแต่ตกมันบ่ตกซ้ำมันก็เลยดูดเบิดแล้ว
ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำอีดีได้ ดูดิ รอบแรกของเราไปเลย
นี่
เต็มกาน้ำแล้วสวดเป็นกลุ่มเลย
คลิปแรกของเฮานี่จ้ะโอเคเสียไม้มาคัดอันนี้
คลิปสอง
คลิปสองอันนี้
หนึ่งกระเป้
อืมนี่
มันหน่อยเด้อ
เต็มคือเก่าเต็มสองเป้คือเก่า
เต็มคือ
ส่วนมากจะเป็นหน่อสูงกับหน่อบินเนาะ
ใช่
คลิปแรกแทบจะได้จะเป็นหน่อบินเลย
หน่อบินเลยแหละส่วน
เออ
ส่วนมากเป็นหน่อบินเลยแหละ
คลิปสองก็ส่วนมากก็จะเป็นหน่อบินหน่อสูงหมดเลย
รอบก่อน จากที่เรามาหา ก็เห็นมี มี เอฟ ซี มาหาอยู่นะที่เจอเรามือหัน
แม่นมือหันเนาะ โอ้ยเหยียบน้ำสติ๊ก สติ๊กได้ถ่ายรูปไว้ยังลืมเมื่อกี้นี่
อย่าง
อ่ะเอาออกให้เอาดูสติ๊กจะขอถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปไปได้ปะ
อ่ะถ่ายเลยก็ได้ ถ่ายรูปไว้
ตุ้มคุม
จากพื้นที่เบ้อจอดรถอยู่นี่ โผล่มามุมนี้เนาะ พื้นที่มันก็บ่ได้ ได้หลายจ้ะนี่
ดิ
เราเริ่มจากนี่ เข้าไปนี่เข้าไปนี่ เขาเลาะเลาะต้นต้นเลี้ยงต้นเขาไปริมคลองเขาไปเต็มเป้แรกอยู่นะอยู่ช่วงมือสาวติ๊กพอดีกึ่งกลางแล้วเขาก็มาต่อ อี พี สองในคลิปนี้เลาะมานี่เลาะมานี่ เลาะมานี่แต่ก็ไปโผล่ตรงนั้นตรงที่ว่ามีไซมีบัว เอาบัวแล้วก็โผล่มาขนาดนี้ซ้ำนี่เลย มารอบก่อนเขาก็ได้สองเป้เนาะ หลายมุมนี่ เข้าป่าที่ใหญ่กว้างอีหลีหันคนเข้าหลาย
คนเข้าหลาย
แบบเมื่อวานในย่างเวิ้งว่างมีแต่หอยหมูเอา เออลองไปเบิ่งก่อนหน้ามุมนี่เผื่อคนบ่เข้าอีหลีมาเลยสูงบัดถ้าคนเข้ามันสิบ่สูงแบบนี้เนาะ
แม่น
ไผมาไผก็เห็นตั้งตะโกตะกี้มันสิได้ตั้งให้เห็นแท้สว่ามีคนมาก่อนวะ บ่มีคนมาเลยปะเฮาก็มานสองเป้ละเมื่อบัดนี้
ครับผม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่ได้ลักเอาปลาเพิ่นอีหลีบ่
บอ
<laughs> สวัสดีจ้า